สวัสดีค่ะ ช่องยิปซีเพื่อนคุณ วันนี้ เราจะมาเปิดไพ่ในคำทำนายไพ่เล่าเรื่องนะคะ แล้วพออ่านเสร็จเราจะตั้งเป็นหัวข้อให้ในภายหลังนะคะ เพื่อการดูแบบนี้ การดูจะทำให้ ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำมากกว่าการตั้งหัวข้อนะคะ อยากรู้ว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามาเช็คพลังงานดูสิคะว่ามีใครเข้ามาดูกันแล้วนะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกท่านเพื่อเช็คพลังงาน ไพ่ บางครั้งเราเปิดเนี่ย ถ้าเปิดมาไม่มีวัน ไม่มีราศี ไม่มีธาตุอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ทุกคนดูได้นะ เพราะว่าเป็นเจตจำนงของเพื่อนๆที่เพื่อนเข้ามาดู การที่เพื่อนตัดสินใจ เปิดคลิปเข้ามาดูนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าเป็นเจตจำนงของเพื่อนๆแล้ว ที่เพื่อนจะเข้ามารับพลังงานนะคะ แล้วก็เหมือนเคย พลังงานอะไรที่ไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับไปนะคะ เพราะว่าเราดูเป็นดวงรวมเนาะ ดังนั้นน่ะพลังงานน่ะที่มันไม่ดีมัน อาจจะเป็นของเราก็ได้ หรือไม่ใช่ของเราก็ได้ ทางที่ดีก็คือเราไม่ต้อง manifest รับไปอะค่ะ เราสามารถปฏิเสธได้เลย เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ว้าว เปิดไพ่พลังงานนะคะ 4 3 12 12 ใบครบสเต็ป 12 ใบมีอะไรบ้าง มีคิงเหรียญ คิงเหรียญ มี Magician มี The Moon โอเค เรามาไล่ราศีกันก่อนเนาะ ไล่ราศี คิงเหรียญ ราศีมังกรค่ะเพื่อนๆ ราศีมังกร Magician Magician นี่เป็นราศีพฤษภนะคะ The Moon ราศีมีนค่ะเพื่อนๆ Strength ราศีสิงห์นะคะ The Sun The Sun นี่เป็นวันค่ะ เป็นวันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆมีวันอาทิตย์ มีวันศุกร์ มีวันเสาร์ มีวันพฤหัส วันจันทร์ วันอังคาร นะคะ แล้วคราวนี้เรามาดูซิมี นอกจากราศีมีวันแล้วเรามาดูซิมีธาตุอะไร มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลมค่ะเพื่อนๆใครที่ไม่มีพลังงานไม่ต้องซีเรียสนะ เรามาดูซิว่า พลังงานหน้าไพ่เป็นยังไงกันบ้างนะคะเราอ่านที่ Major Arcana ตัวบุคคลก่อนเลย Magician ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ล้วนเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีความคิดเนี่ยริเริ่มนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเพื่อจะเป็นผู้นำโปรเจกต์อะ ตามด้วยไพ่ใบนี้ อ่านไพ่ใบนี้ก่อนเลยนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ Magician เป็นไพ่ของสัพพัญญูนะคะ สัพพัญญูก็หมายถึงว่าผู้หยั่งรู้ดินฟ้า ผู้มีการพัฒนาอันสูงสุดแล้วผู้ที่เจริญแล้วนะ แล้วก็ มีคนที่มีฐานะดี ถ้า ฐานะไม่ดีแต่ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานที่เพื่อนๆอยู่นะคะเป็นหน้าที่ตำแหน่งแห่งหนที่มีความมั่นคงสูงนะคะ อยู่ในเฮดเป็นระดับผู้นำเลยแหละ แล้วก็มีอะไรอีกถ้าเป็นสุภาพสตรีเพื่อนๆจะมีบุคลิกที่ค่อนข้างแบบ อ่อนนอกแต่แข็งในนะคะสำหรับสุภาพสตรีนะเนี่ย เพื่อนมีไพ่ ผู้หญิงมีไพ่ผู้หญิงขึ้น2ใบ ควีนดาบกับสเต็งอะ คู่กันเลย เพื่อนๆนะคะจะเป็นคนอ่อนนอกแข็งในนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครเอารัดเอาเปรียบเพื่อนไม่ได้เพื่อนเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ ถ้าเป็นแม่บ้านแม่เรือนก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ควบคุม สามีได้ จัดการทุกอย่างได้นะคะ แล้วก็คนที่อยู่ใต้ under ของเพื่อนนะคะค่อนข้างที่จะเกรงกลัวบารมีของเพื่อนด้วยนะ The Sun เป็นคนที่แบบ ริเริ่มอ่ะเนี่ยตรงกับตัวนี้เลย ไพ่สองใบเนี่ยค่ะ จะเป็นการแสดงถึงการที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนักโปรเจกต์นักริเริ่ม ไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเป็นคนที่นำแฟชั่นนำความรู้ แล้วก็คิดในแผนงานใหม่ๆออกขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่คือลักษณะโดดเด่น คราวนี้เรามาดูซิว่าตอนนี้กายภาพเป็นกันยังไงบ้าง ตอนนี้ หลายคนยุ่งนะคะยุ่งกับการงาน เพราะว่าไพ่สามไม้เนี่ยคือ เพื่อนๆมีการจัดการขยายงานทำงาน อาจจะมีอยู่สาขาอยู่2สาขาแล้วขยายเพิ่มอีกเป็น3สาขาอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าว่าไม่ได้ประมาณเหมือนขยายงานขยายสาขาของธุรกิจ เพื่อนๆก็ได้รับมอบหมายภารกิจใหม่ๆนะคะที่มันค่อนข้างท้าทายแปลกใหม่นะคะ ซึ่งไม่เคยเจอไม่เคยทำก็ได้ลองทำดูนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงก็ มันพอกระเทินอยู่นะ มันยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางแต่ว่าเพื่อนๆเอาอยู่แหละ balance ได้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนแบบ เห็นภาพใบนี้ไหมคะ คือเขายืนขาข้างเดียวปกติถ้ามั่นคงต้องยืนสองขาเนาะแต่อันนี้เขายืนข้างเดียวแต่เขาพยายามค่ะ พยายามใช้สติปัญญาทำให้มันแบบ balance ให้ได้อยู่ให้ได้สอดคล้อง ผ่านพ้นไปได้แต่เมื่อผ่านได้นะคะค่อนข้างหวาดเสียวแต่ก็ เลี้ยวไม่ผิดที่แน่นอน ช่วงนี้ ถ้าว่าไม่เหงาเหงาไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดถึงใครนะช่วงนี้ค่ะ ก็มีอยู่สองกรณี รำคาญสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะคะเพื่อนๆในกรณีเนี้ยมีสองฉากทัศน์ ถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่ฟุ้งซ่านไม่คิดถึงใครไม่เหงาเหงาอะไรเงี้ยนะ เพื่อนๆก็รำคาญไปเลยรำคาญสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างงานเหตุปัจจัยภายนอกนะคะที่ชอบมารบกวน ให้เพื่อนๆนะคะรู้สึกไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้นะ เพื่อนๆมีความชัดเจนกับความรักไหมอ่ะ เนี่ยค่ะมีความชัดเจนกับความรักไหมเหมือนเพื่อนจะเลือกอะไรใหม่ๆไหม เหมือนจะตัดในสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะที่มันเข้ามาใหม่แล้วไม่ดีก็ดี หรือไอ้ที่มีแล้วมันไม่มั่นคงก็ดีนะคะ มันเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าว่าไม่ใช่เป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ย เพื่อนๆก็มีความรักอะไรที่มันแบบหันหลังออกไปแล้ว เลิกคบไปแล้วไม่ได้คุยแล้ว แต่จะกลับมาคุยกันใหม่เพราะอะไรเพราะเป็น10ถ้วยเนี่ย10ดาบ ตามด้วย10ถ้วย แล้วก็ผู้หญิงถือดาบนะคะ แล้วก็มี The Strength จบด้วย The Sun นั่นหมายถึงว่า งานเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ไม่คิดมากในการวางแผนที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งที่เพื่อนๆคิดถึงนะ แล้วคนนั้นอ่ะจะต้องเป็นคนที่แบบ เคยทำให้กันเจ็บอ่ะถ้าเพื่อนไม่ทำให้เขาเจ็บเพื่อนก็ทำให้เขาเจ็บอ่ะเพราะในกรณีนี้มีการหันหลังให้กับความรัก แล้วก็กลับมาใหม่คุยกัน ผู้หญิงถ้าเกิดว่าเพื่อนๆผู้ชายเข้ามาดูนะคะ คู่กรณีของคุณน่ะ เขาเป็นคนดุ ภายนอกเขาดูอ่อนโยนจริงๆ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนดุนะคะ แล้วงานนี้เขาคุมเกมอ่ะ ดูเหมือนเขาจะคุมเกมแล้วเขาก็จะได้ชัยชนะเขาจะสำเร็จด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้าว่าเพื่อนเนี่ยตัดสินใจคิดจะไปง้อแฟน หรือจะตัดสินใจ ที่ จะเคลียร์ปัญหาตัดเก่ามีใหม่หรือไอ้ที่มีใหม่มายุ่งยากก็ตัดออกไปอะไรเงี้ย มันจะสำเร็จ นะคะเพราะมันปิดจบด้วยทุกอย่างคือ The Sun มี The Sun ไม่พอเนี่ย มี Magician คนมีปัญญาทำอะไรก็สำเร็จค่ะ มา เรามาดูซิไพ่จะให้ เล่าเรื่องอะไรนะ อันนี้เป็นพลังงานเป็นบุคลิกของเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามาดู ไพ่อาจเป็น vice versa ได้อาจจะเป็นตัวคู่กรณีของเพื่อนก็ได้ที่เราอ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นพลังงานของแฟนของเพื่อนหรือคู่กรณีของเพื่อนนะ หรืออาจจะเป็นของเพื่อนด้วยของเขาด้วย ในเมื่อไพ่ บอกถึงเนี่ย เพื่อนๆกับเขามี connection ที่แบบ อ๋อ มันแตกต่างกันมากเลยอะ เป็น connection ที่แตกต่างกัน มากมาย <laughs> อ่าฮะ แต่รักนี้มีการวางแผนแล้ว เพื่อนวางแผนที่จะ action เราเห็นแล้วแต่ว่า ความรักของเพื่อนมันไม่ค่อย work ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะเหมือนที่เราเห็นนะมันมี10ดาบแล้วก็ไพ่ก็ปรากฏออกมาเนี่ย เป็น3ดาบ ในกรณีเนี้ย เขาทำให้เพื่อนเจ็บนะเนี่ยไปไปมามาพอไพ่ขึ้นมาพอเราวางถามเรื่องความรัก คือไพ่ของตัวเพื่อนค่ะอยู่ตรงตำแหน่งนี้ ตก3ดาบนะคะ เขาทำให้เพื่อนผิดหวังหรอทำให้เพื่อนเจ็บหรอหรือไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกของเพื่อนก็ยังแย่ๆอยู่ นะ แต่ว่าเพื่อนๆก็อยากจะกลับมาคุยใหม่อยากจะ action เพราะว่าเป็นKnight of Cup แล้ว Knight of Cup ตัวนี้ชัดเจนค่ะเป็นการวางแผนที่จะบุกลุย ออกรบเต็มที่แล้วตอนนี้กำลังวางแผนแล้วรบแล้วต้องชนะด้วยรบแล้วต้องได้ด้วย วางแผนไว้แล้วนะคะ แล้ว Knight of Cup อันนี้นะคะถ้าเกิดเขาวางแผนแล้วแผนเขาจะเหนือ นั่นหมายถึงแผนการเนี่ยมันจะสำเร็จ สรุปเลย เนี่ยนะ คนรักของเพื่อนนะเขาอยู่ไกลมีความแตกต่างกับเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็มันต้องใช้ความพยายามอ่ะในการจีบอ่ะจะต้องเอาชนะใจต้องไปให้ถึงอ่ะ เพื่อนดูสิคะแล้วอย่างนึงอ่ะเป็นไม้ไผ่ต่อกันแล้วก็มี3ลำ แล้วก็ ไพ่ค่อนข้างล้อกันอ่ะ2ใบเนี้ยอันนี้ก็เป็น3ดาบ ในกรณีเนี้ย คู่กรณีของเพื่อนนะคะคนที่เพื่อนจะไปจีบอะ ที่อยู่ในใจอะนะ เขามีพันธะผูกพันไหมนะคะ พันธะผูกพันแต่ว่าในภาพนี้คือ เขาอยู่คนเดียวนะเขาไม่ได้มี ไม่ได้มีคนอยู่ร่วมในองค์ประกอบ แต่อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่าเป็นเจ็ดไม้เนาะเจ็ดไม้เหมือนมีตัวเลือกนะเหมือนมีตัวเลือกอยู่อะไรเงี้ย โอ้คุณไปชอบคนที่แบบแตกต่างกับคุณอยู่ห่างไกลคุณแล้วยังแถมเป็นคนที่แบบมีตัวเลือกถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นผู้ชายที่แบบ รูปงามมีตัวเลือกสาวๆมาชอบเขาเยอะเนื้อหอม อือฮึ เนี่ยคุณก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม แต่ สรุปแล้วนะเพื่อนดูสิคะ เป็นของการ action มาเลยแสดงว่ารักเนี้ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จมันอยู่ในระหว่างที่คุยกันใช่ไหมคะ แต่ไพ่ออกมาแล้วว่าเพื่อนจะวางแผน แล้วก็สำเร็จแล้วก็จะไปถึงเนี่ยเป็นการเดินทางที่จะไป มาเราดูไพ่ขยายให้ดีกว่าไพ่จะบอกเรื่องอะไรบอกเรื่องความรักของเพื่อนเหรอว่าเพื่อนจะตัดสินใจไปหาคนรักของเพื่อนเหรอคะ ขอไพ่ขยายค่ะขอไพ่ขยาย3ใบ เพื่อนเดินทางจริงๆ อันนี้ก็เดินทางอันนี้ก็เดินทาง นี่จะเดินทางไปหาเขานี่ไพ่เดินทางออกมาแล้ว1 2 3 ทีออฟครับ เดินทางเพื่อจะไปพูดคุย แล้วทำไมเป็น3ดาบล่ะ มี10ดาบ3ดาบแสดงว่าในกรณีนี้ ถ้าเกิดว่า ตัวเพื่อนขาดความมั่นใจหรือไม่เพื่อนๆก็ยังมีอะไรติดอยู่ในใจอยู่หรือว่ารู้สึกผิดอะไรอยู่ที่ทำกับเขา นะ หรือไม่อย่างนั้นเพื่อนๆก็ ยังเคลียร์ เรื่องเก่าๆของตัวเองไม่ได้หมดจด นะ แต่ส่วนคู่กรณีของเพื่อนเป็นยังไงเขาก็มีตัวเลือกเหมือนกัน นะคะ แล้วคนนี้ลองถามซิว่าเนี่ยเขาจะเดินทางมาหากันแล้วเนี่ย มันจะสำเร็จไหมความรักเนี้ย เพื่อนจะสำเร็จไหมเพื่อนจะได้ใจเขาไหม ขอไพ่ตอบ2ใบค่ะ ขอไพ่ตอบ2ใบ ว้าว สำเร็จไหมอ่ะ เกินคาดนะคะ เขาจะตอบรับ นะคะถ้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะมาเขาก็จะตอบรับว่าโอเคอะไรเงี้ย แล้วพอมาเจอกันแล้วก็จะได้รับความรู้สึกดีๆต่อกัน นี่คือไพ่6ถ้วยนะ คือการกลับมาเนื้อคู่กลับมาอยู่ร่วมกัน เราบอกขอไพ่ขยาย2ใบเพื่อนดูสิ ราชินีไม้ โอ้ พลังงานนี้นะคะจะค่อนข้างเด่นมากเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูนะคะแล้วคู่กรณีของเพื่อนเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เพื่อนๆก็สลับพลังงานได้นะคะแต่หน้าไพ่ออกมาให้เราอ่านชัดเจนว่า เป็นเพื่อนๆผู้ชายที่เข้ามาดู แล้วแฟนของเพื่อนๆนะคะคู่กรณีเขาเป็นคนสวยอะ่ะเนี่ย ไม่สวยธรรมดาด้วยทำงานเก่ง มีบริวารเยอะ นะคะ เขาค่อนข้างมีความโดดเด่นมีทักษะการเป็นผู้นำสูงนะแฟนของคุณน่ะถึงเขาจะเป็นผู้หญิงแต่เขาก็น่าจะ มีทักษะอะไรที่การเป็นมีสภาวะการเป็นผู้นำนะคะค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไม่น่าคุณถึงไม่ค่อยมั่นใจไพ่ใบนี้ก็ตีถึงความมั่นใจไม่มั่นใจก็ได้นะคะคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจ เพราะว่า แฟนของคุณอะที่คุณจะมาคุยอะเขาค่อนข้าง มีเอกลักษณ์ และดูโดดเด่นมีสภาวะการเป็นผู้นำ เราเห็นแล้วไพ่ที่เราเปิดมาตอนแรกชุดแรกเห็นไหมเห็นเดอะสเตงไหม คือถ้าเกิดว่าคุณมานะเขาควบคุมคุณเลยนะ ทำยังไง แล้วความรักนี้จะเป็นยังไง ขอไพ่ชุดนี้ สรุปแล้วก็คือ สำเร็จนะ ถ้ามาน่ะThe World อยู่ไกลจริงๆโอ้โห พวกคุณเป็นคู่รักกันนะคะเป็นคู่รักแบบ เราเปิด ให้ครบ3ใบแล้วเราค่อยบอกว่าเป็นคู่รักแบบไหนอันนี้ต้องปิดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นภาพโป๊ ถึงจะใช้ฉบับการ์ตูนก็ไม่ได้ แต่ถ้าว่าเราใช้ไพ่ชุดใหญ่เนี่ยหน้าอกก็จะเห็นแบบรูปเป็นหน้าอกเลยโอ้โหอันนั้นยิ่งโป๊หนักปิดแล้วก็ยังโดนนะคะเพื่อนๆ ไหนขอไพ่ดูว้าว เพื่อนค่ะ สรุปแล้วความรักนี้นะ ไพ่เปิดมาให้เราอ่านเรื่องความรักเราก็อ่านความรักไปเลย ไม่มีเรื่องอะไรเข้ามาแทรกเลยเรื่องรักล้วนๆเลยเนี่ย ความรักของคุณน่ะ เป็นความรักสำหรับ คู่ที่อยู่ไกลบางคนก็อยู่ต่างประเทศเป็นชาวต่างชาตินะ ถ้าว่าเป็นชาติเดียวกัน ก็ค่อนข้างอยู่ไกลอ่ะอยู่คนละภาคไปเลยนะคะ แล้วก็ The World เนี่ยไม่ใช่แค่บอกถึงความไกลเท่านั้นบอกถึงความแตกต่างด้วยนะคะ มีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นศาสนาความเชื่อ อายุ ทรัพย์สินสังคมอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอคุณมาเจอกันคุณจะรักกันมากคุณจะสวีทกันมากเลยเนี่ยภาพออกมาย้ำเนี่ยก็คือทั้งสองชุดเนี่ยค่ะบ่งบอกถึงความรักใคร่ นะคะการแนบชิด การมีปฏิสัมพันธ์ที่ค่อนข้างอลึกซึ้ง ค่อนข้างน่าหวาดเสียว <laughs> แต่ว่าโตๆกันแล้วเนาะอะไรเงี้ย คนมาดูต้องเป็นคนโตแล้วแหละเพราะว่าคลิปของเราอ่ะ คือ18บวก เราไม่ได้อนุญาตให้เด็กๆเข้ามาดูนะคะดังนั้นคนที่เข้ามาดูได้ก็คือผู้ใหญ่แล้วนะคะ คุณมาเจอกันอ่ะคุณจะดูดดื่มมาก ความรักจะค่อนข้างสุขสมบูรณ์นะคะ จะเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วความรักนี้มันเป็นความรักเก่าๆนะคะ เหมือน มันจะจบไปแต่ว่ามันได้กลับมาเจอกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือถ้าอ่านไปลึกซึ้งกว่านั้นเป็นความรักในอดีตชาติที่กลับชาติ มาเกิดแล้วมาเจอกันแล้วมาสานความรักกันเหมือนเดิม นะคะ อ่านได้สองฉากทัศน์ แต่สรุปแล้วก็ดีหมดนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ความมั่นใจเยอะๆหรือก่อนหน้านั้นอ่ะถ้าเกิด ได้ทำอะไรกันให้เสียใจอะไรเงี้ยก็ ไม่มีปัญหา เพราะว่าไพ่ไม่มีความขัดแย้งเลยมีแต่การวางแผน แล้วก็ได้มาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ค่อนข้างแบบมีความสุขเติมเต็ม ซึ่งกันและกันนะคะ ว้าวเยี่ยม ไม่มีอะไรอ่านแล้วอ่ะไพ่สวยอ่ะไพ่ดีแล้วเนี่ย ไหนลอง เอาอีกสัก3ใบไหม เหมือนมีอะไรที่ติดอยู่ในใจอยากจะบอก ไพ่อยากเตือนอะไรสำหรับความรักนี้ไหมคะ มีอะไรไพ่อยากเตือนสำหรับความรักนี้ไหมคะ Wheel of Fortune Wheel of Fortune คุณดูสิไพ่ Wheel of Fortune นี่สวยมากเลย นั่นหมายถึงความรักของคุณนะคะ มันได้เวลาแล้ว จากที่มันห่างๆกันไปหรือไม่เข้าใจกันนะคะ มันก็ได้เวลาที่จะต้องกลับมาหาจูนกัน คุยกันปรับความเข้าใจกันนะคะ ถ้าห่างกันไม่ได้เจอกันเลย ก็มีโอกาสที่จะต้องได้เจอกันนะคะ นะ ขออีก2ใบค่ะ The Emperor เพื่อนๆค่ะ ถ้าว่าเพื่อนผู้ชายนะ ให้เพื่อนมั่นใจตัวเอง คนรักของคุณนะคะ ต่อให้เขามีตัวเลือก หรือว่าคุณจะมองว่าเนี่ยเขาเป็นถึงราชินีไม้เลย แต่คุณได้ The Emperor The Emperor เหนือกว่าราชินีไม้อีกนะ แต่พอมาอยู่ด้วยกันแล้ว คุณไม่ต้องเขินอายเลย คุณจะเป็นผู้ชายที่ perfect สำหรับเขา ไม่ว่าคุณจะยังไงก็ช่าง แต่สำหรับราชินีไม้เนี่ย เขาจะรู้สึกถึงจะแตกต่าง แต่เป็นแตกต่างที่มี power เหนือกว่าเขา เขาจะยอมรับคุณ อีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบ ไพ่ไม่ได้เตือนแต่ไพ่มาบอกถึงความมั่นใจ Seven of Swords คือมีอะไรอ่ะ ให้พูดคุยกัน ให้พูดกันตรงๆนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่แบบบ่งบอกถึงแบบ ความเจ้าชู้ การมีเลสไนอะไรเงี้ย ดังนั้นนะคะก็คือ ถ้าว่าอยากจะให้ความรัก มันสมบูรณ์มันดีอย่างเงี้ย เราก็ไม่ควรจะมีอะไรที่มันปิดบังซึ่งกันและกัน เหมือนคนที่มาดูไพ่นะคะ มีความลับอะไร ไม่รู้แหละ คุณมีความลับอะไรอ่ะคุณอยากบอกก็บอกแล้วกัน ไม่อยากบอกก็ไม่ต้องบอกนะ แต่หน้าคุณนี่เอาเรื่องหน้าดู <laughs> เหมือนซุ่มจะมาทำอะไรสักอย่างนึง โอเค สรุปแล้ว ถ้าเกิดคุณ มีแฟนสักคนหนึ่งอยากมาหากัน คุณมาหาได้นะคะ แล้วมันก็ได้เวลาแล้วแหละ แล้วเขาก็จะประทับใจในตัวคุณมาก ถึงแม้จะมีความแตกต่างกันนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำไพ่เสี่ยงทายกันนะคะ อ้าว เตรียมคำถามเลย เตรียมคำถามเลยสำหรับ ไพ่เสี่ยงทาย ใครอยากถามอะไรถามได้หมดเลย ที่เราทำไพ่เสี่ยงทาย ท้ายคลิปเนี่ย ทุกๆครั้งนะคะเป็นเจตจำนง Higher Self มาบอกให้เราทำแบบนี้ ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดจบผ่านไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบก็ ทำไพ่เสี่ยงทายเล่นกับเราต่อนะ ไพ่เสี่ยงทายค่ะ เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no นะ เมื่อได้คำถามแล้วจะขออนุญาตเลือกไพ่ตอบนะคะ อะไรเนี่ย อ๋อ Six of Pentacles Six of Pentacles เป็นไพ่ของบุญกุศล นะคะ ดังนั้นเสร็จเนี่ยไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่ตอบเป็น yes ค่ะ เป็นไพ่ดีดีมากนะคะ สำหรับทุกๆคำถามเลยไพ่ตอบเป็น yes ค่ะ คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถามถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้วเราจะเลือกไพ่ตอบท่านนะ อะไรเอ่ย อ้าว The Death ไม่ว่าใครจะถามอะไร ไพ่ตอบเป็น no นะคะโอ้ไพ่ใบนี้ยังไม่เคยเห็นเลย เป็นไพ่ The Death ไม่ว่าใครจะถามอะไรนะคะไพ่ตอบเป็น no นะคะเพื่อนๆไพ่ใบที่13ทุกคำถามเลยนะ คำถามเสี่ยงทาย เนี่ยเขาล่วงเองนั่นหมายถึงว่าคำถามที่ท่านถามเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราตอบเป็นโนนะ มันใช่ เพราะว่า ไพ่ เจ็ดดาบเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงความมีเล่ห์เหลี่ยม ไพ่เสี่ยงทายค่ะ ตั้งคำถามได้เลยถามได้ทุกคำถามนะคะถามได้ทีละคำถามเราจะเปิดไพ่ตอบท่านเป็น yes no ค่ะ ไม่ได้คำถามแล้วเราขออนุญาตเลือกไพ่นะ อ้าว ไพ่ใบเดิมโอ้โห แสดงว่าจะต้องมีคนถามคำถามเดิมแน่ๆเลยไพ่ตอบเป็น yes นะคะไม่ว่าใครจะถามอะไร ไพ่หกเหรียญดีดีหมดทุกอย่างเลยสำหรับไพ่หกเหรียญนะคะเป็นไพ่ของบุญกุศลนะไพ่ตอบเป็น yes ค่ะสำหรับวันนี้นะคะช่องยิปซีต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ